กรณีที่เราเช่าซื้ออยู่นะครับ
อืมอืม
แล้วบุคคลที่เป็นเจ้าของรถเสียชีวิตไปนะครับแล้วยังก็คือ
อืม
มันแล้วก็คือ ภรรยาของผู้เสียชีวิตและลูกชายเขาเนี่ยยังผ่อนปกติอยู่ผ่อนงวดนะครับ
อืม
แล้วก็ทางไฟแนนซ์น่ะเขามามีสิทธิ์มายึดรถเราไหมครับ
อ๋อคือภรรยากับลูกก็ยังผ่อนอยู่ไฟแนนซ์จะมายึดได้หรือเปล่าอ๋อเชิญฮะ
ครับผม ครับผม
โอเค ประเด็นแรกเลยนะครับต้องเรียนนะครับว่าสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับเมื่อสมมุติว่าเจ้ามรดกเสียชีวิต
ครับ อืม
นะครับสิทธิตรงนี้ต้องตกกับทายาทนะครับก็คือลูกหรือภรรยานะครับส่วนมากไฟแนนซ์เขาจะมีหนังสือครับไปถึงทางทายาทบอกว่าวันนี้เนี่ยผู้เช่าซื้อเสียชีวิตขอให้ท่านมาดำเนินการรับโอนสิทธิ์
อืม ครับครับ อ๋อ
เขาจะมีหนังสือแจ้งครับนะครับว่าให้มารับโอนสิทธิ์เว้นแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผู้ที่มาขอรับโอนสิทธิ์เนี่ย
ฮะฮะอืมอืม
อาจจะผมใช้คำว่าคลุมเครือนะครับไม่รู้ว่าเป็นลูกหรือเปล่าหรือเป็นภรรยาหรือเปล่าแล้วก็มากล่าวอ้างบางครั้งไฟแนนซ์สถาบันการเงินบางแห่งนะครับก็จะบอกว่าคุณไปขอตั้งผู้จัดการมรดกมา
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับเมื่อตั้งผู้จัดการมรดกแล้วเขาก็จะโอนให้แต่โดยหลักแล้วนะครับผมเรียนครับว่าตราบใดนะครับที่ท่านยังชำระค่างวดปกติไม่มีการค้างชำระนะครับปกติผมเรียนในไฟแนนซ์ไม่มีใครมายึดหรอกครับเพราะว่าผู้เช่าซื้อเสียชีวิตครับไม่ใช่ครับแต่ประเด็นที่น่าห่วงคือมากกว่านั้นก็คือว่าหลังจากที่ท่านชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้ว
อืม อ่า ครับ เออ
นะครับชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้วปรากฏว่าโอนไม่ได้
อืม ครับ อ่า
เนื่องจากว่าผู้เช่าซื้อเสียชีวิตไปแล้ว
เนี่ยปัญหามันจะตามอืมอืม
ประเด็นตรงนี้นะครับที่จะตามต่อมาเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าหากผู้เช่าซื้อเสียชีวิตนะครับก็ควรตั้งผู้จัดการมรดกซะ
ครับ อืม ครับ
นะครับเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมด
ไปรับโอนมารับสิทธิ์และหน้าที่มา
นั่นคือ ใช่ครับแล้วก็รับทั้งสิทธิและหน้าที่ครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะ
ก็คือ
อ่ะ